ในรุ่น Mid เกียร์ธรรมดา หก จังหวะนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาจะเท่ากันเลยนะครับ ก่อนคลิปหน้านี้กับรุ่น Entry เกียร์ออโต้นะ ถ้าลูกค้านะครับต้องการออปชันที่เยอะกว่า ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบกันแมลงนะครับ เป็นสีวัสดุนั่นเอง ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ Sequential เนาะ ดูสปอร์ตเลยนะครับทุกคน รหัส H นะครับก็คือความเร็วที่สามารถรับได้เนาะ ถ้าเราดูตามตารางนะครับก็อยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตีเป็นไมล์นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ หกจุดสี่ นะ ในส่วนของไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับแบบ Light Guiding นั่นเองนะครับ Toyota นะครับจะเรียกว่าเป็นแบบ Super Flex Suspension นะครับเป็นชุดแหนบ สาม แผ่นซ้อนอยู่เหนือเพลาแบบนี้นะครับทุกคน รถคันนี้นะครับมาในเครื่องยนต์รหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี High Super Power Double Overhead Camshaft แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว วี เอ็น Turbo และ Intercooler ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โตโยต้าดีลักซ์อุบลราชธานีนะครับ ฝั่งทางวารินชำราบนะ วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีมีรถรุ่นขายดี แล้วก็โปรโมชั่นแรงนะครับ มานำเสนอนะครับ ท่านไหนนะครับมีแผนอยากจะออกรถ อยากจะได้โปรโมชั่นแรงๆแบบนี้ คลิปวิดีโอนี้นะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เอาเป็นว่าเราไปรับชมตัวรถแล้วก็โปรโมชั่นพร้อมกัน ไปดูกันเลย รถส่งมอบที่อยู่ตรงหน้าทุกคนในตอนนี้นะครับ ก็คือ Toyota Hilux Revo Double Cab สองจุดสี่ ในรุ่น Mid เกียร์ธรรมดา หก จังหวะนะครับ ค่าตัวน้องเขานะครับอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะ รุ่นนี้นะครับ ราคาจะเท่ากันเลยนะครับ ก่อนคลิปหน้านี้กับรุ่น Entry เกียร์ออโต้นะ ลูกค้านะครับออกรถที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนเดือนละ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะ ผ่อนเท่ากันเลยนะครับ ต้องการใช้เงินรับรถเท่าไหร่ก็โทรมาคุยกันได้นะครับ ผมมีส่วนลดให้เยอะเลย อ่า เพราะว่ามีแคมเปญ Carni WOW ด้วยตอนนี้ ถ้าลูกค้านะครับต้องการออปชันที่เยอะกว่า กล้องมองหลังล้อแม็กที่สวยงามนะครับ จอกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย แต่ถ้าลูกค้านะครับต้องการขับง่าย ขับเกียร์ออโต้นะครับ มันขับง่าย ก็แนะนำเป็นรุ่น Entry นะครับ รถคันนี้นะครับ สีดำเงาเนาะ ดูสปอร์ตมาก น่าใช้งานเลยนะครับ เราไปเจาะดูตัวรถพร้อมกัน กระจังหน้าใหม่นะครับใน เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทุกคน เป็นหน้าของ Rocco นะ นี่ แข้งหน้านะครับ หรือว่าสเกิร์ตหน้าถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ สีเมทัลลิกเนาะ อ่า ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบกันแมลงนะครับ เป็นสีวัสดุนั่นเอง หรือว่าสีดำด้านนะครับ ทุกคน ในส่วนของด้านในนะครับ เรามองเข้าไปเนาะ ก็จะเห็นอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็จะช่วยลดอุณหภูมิ เพิ่มมวลไอดีนะครับ ก่อนเข้าห้องเผาไหม้เนาะ อ่า ในส่วนของไฟหน้านะครับ เป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี นะครับ ไฟสูงไฟต่ำในหลอดนี้เนาะ เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ไฟ Daytime Running Light ก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ Sequential เนาะ ดูสปอร์ตเลยนะครับทุกคน นี่ ไฟตัดหมอกนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะ เซ็นเซอร์นะครับมีมาให้รอบคัน ในส่วนของคิ้วซุ้มล้อเนาะก็มาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ สีวัสดุหรือว่าสีดำด้านนะครับ ตัดด้วยเทาเมทัลลิกเนาะ ดูสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับทุกคน ในส่วนของล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ พร้อมยาง Bridgestone Dueler ในแต่ละสต็อกนะครับ ยางก็จะได้แตกต่างกันเนาะก็จะมี Bridgestone Michelin แล้วก็ Dunlop นะครับ ตามที่เห็นมาเนาะส่วนคันนี้นะครับเป็นยาง Bridgestone ในส่วนของขนาดยางนะครับ ก็อยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ รหัส H นะครับ ก็เป็นรหัสน้ำหนักและความเร็วนะครับ ที่สามารถรับได้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ เราดูตามตารางนะครับ น้ำหนักที่รับได้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบ กิโลกรัมนะครับ รหัส H นะครับก็คือความเร็วที่สามารถรับได้เนาะถ้าเราดูตามตารางนะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตีเป็นไมล์นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นรหัสน้ำหนักและความเร็วนะครับ ที่สามารถรับได้เนาะก็ไม่แนะนำให้ใช้งานเกินข้อกำหนดนี้นะครับ นี่ล้อหน้านะครับเป็นดิสเบรกนะครับ นี่น็อตนะครับเป็นแบบ หก ตัว นี่ดูสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับทุกคน ล้อนะครับ สีดำเงาปัดเงินมาเลยเนาะทำให้รถนะครับมีความสปอร์ตมาก นี่ ในส่วนระบบการสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบอิสระปีกนกคู่คอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ เหล็กกันโคลงนะครับ ก็ทำให้รถมีเสถียรภาพในการทรงตัว อ่า มาดูกันนะครับ ในส่วนของมิติตัวรถกันหน่อยนะครับ รถคันนี้นะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยมิลลิเมตร ความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตร และความสูงของตัวรถนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ระยะต่ำสุดจากพื้นนะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ดมิลลิเมตร รัศมีวงระยะแคบสุดนะครับ หกจุดสี่ นะ ในส่วนของกันชนท้ายนะครับ เป็นแบบ two step นะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเนาะ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ แบบ Light Guiding นั่นเองนะครับ นี่เหมือนเลขสามนะครับ คมชัดมาก กล้องมองหลังนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ นี่ทุกคน มีคำว่า Revo เนาะกระบะท้ายนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ ทุกคนเนาะ นี่ นี่ ถือว่ากว้างขวางมากเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ในส่วนของระบบช่วงล่างกันหน่อยนะครับ ทุกคน โตโยต้านะครับ จะเรียกว่าเป็นแบบ Superflex Suspension นะครับ เป็นชุดแหนบสามแผ่นซ้อนอยู่เหนือเพลาแบบนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็โช้คอัพนะครับ มาดูกันนะครับ ในส่วนของภายในกันหน่อยนะ อ่า ในส่วนของเกียร์ธรรมดานะครับ ให้เหยียบคลัตช์ ในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ ให้เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะ เรียบร้อยนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ก็จะแสดงข้อมูลแบบนี้นะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ ก็จะมาในพวงมาลัย multifunction นะครับ สามก้านสปอร์ตมากนะครับ ท่านผู้ชม นี่ตะเข็บได้นะครับ งานพรีเมียมมาก ตัวนี้นะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะ อ่า แต่ตรงกลางนะครับ ปุ่มฝั่งนี้นะครับ จะทำงานควบคู่กับหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ และก็นะครับ stop เสียงตัวนี้เนาะ ในส่วนของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ เป็นแบบสะท้อนแสงนะครับ บอกข้อมูลการขับขี่บอกรอบเครื่องยนต์นะครับ อ่า จับ trip A trip B นะครับ ถ้าสัญลักษณ์ไฟสีแดงนะครับ มันโชว์แบบนี้ หมายความว่านะครับ ตัวนั้นมีปัญหานะ อย่างตอนนี้นะครับก็คือเบรกมือนะครับ ถูกดึงอยู่นั่นเองกับเข็มขัดนิรภัยนะครับ ไม่รัดตำแหน่งนะ ในส่วนของด้านบนนะครับ จะเป็น ยู เอ เทน อยู่นะครับ นี่นาฬิกานะครับ ตรงนี้แล้วก็ช่องแอร์นะครับ ใหญ่เลยเนาะรุ่นนี้นะครับก็จะได้หน้าจอขนาดใหญ่เลยนะครับ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆนะครับ ในส่วนของระบบแอร์นะครับ เป็นแบบมาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนช่องวางโทรศัพท์เลยนะครับ มาในเกียร์ manual นะครับ หก จังหวะนะครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับ พร้อมโหมดการใช้งานนะครับ สอง โหมด Eco Mode ก็คือโหมดประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ Power Mode ก็คือสมรรถนะเครื่องยนต์เต็มที่สุดนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนห้องผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพดานนะครับ สีครีมนะครับ ท่านผู้ชมนี่เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับ เข็มขัดนิรภัยนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งหมอนวางศีรษะนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งนะ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีช่องแบบนี้นะครับ แม่แรงนะครับ จะถูกเก็บตรงนี้นะ นี่นะครับ ดึงเชือกตรงนี้นะครับ ตอนเอามาใช้งานนะ ก็ถือว่านะครับ กว้างขวางนะครับ พื้นที่เลดรูมเนาะขึ้นลงได้ง่ายนะครับ บันไดขึ้นนะครับ ก็แข็งแรงมาก มาดูกันนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยกันหน่อยเนาะรถคันนี้นะครับ ได้ Airbag สาม ลูกนะครับ รวมที่เข่าด้วย Vehicle Stability Control นะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวของรถมีมาให้ Traction Control System นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ มีมาให้ Hill Start Assist Control นะครับ ช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับ มีมาให้ Trailer Sway Control นะครับ ควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้ายนะครับ มีมาให้ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และเสริมแรงเบรก บี เอ นะครับ มีมาให้ครบชุดนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้างนิรภัยแบบ จี โอ เอ นะครับ พร้อมคานเหล็กนิรภัยด้านข้างนะครับ ดูดซับแรงกระแทกได้ดีเนาะเขาจะปกป้องห้องโดยสารนะครับ ให้คงรูปเดิมนะครับ เพื่อลดการสูญเสียแล้วก็ลดการบาดเจ็บนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยเนาะ รถคันนี้นะครับมาในเครื่องยนต์รหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี High Super Power Double Overhead Camshaft แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์ว วี เอ็น Turbo และ Intercooler ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ ก็คือม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ ลากยาวแบบ flat torque นะครับ ถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ ระบบการฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นแบบ Direct Injection แบบ Common Rail นะครับ หัวฉีดนะครับเป็นแบบ ไอ อาร์ นะ ควบคุมการฉีดจ่ายน้ำมันนะครับ ได้อย่างสมดุลแม่นยำนะครับ ผ่านเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์นะ ฉีดน้ำมันเป็นฝอยละอองนะครับทำให้การเผาไหม้นี้สมบูรณ์ ลดมลพิษได้ด้วยนะครับ เอ เอฟ ซี นะครับถามว่า วี เอ็น Turbo นะครับ มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือ วี เอ็น Turbo นะครับจะทำให้เครื่องยนต์ไม่ต้องรอรอบนะครับ สามารถทำแรงม้าแรงบิดได้ที่รอบเครื่องยนต์ต่ำได้เลยนะ อ่าเขาจะมีใบพัดไอเสียแล้วก็ใบพัดไอดีนะครับ แปรผันตามกันเนาะ และในส่วนของอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ก็จะช่วยลดอุณหภูมินะครับ ก่อนเข้าห้องเผาไหม้อ่า เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์นะครับจุดระเบิดก่อนเวลานั่นเอง ช่วยลดความร้อนนะครับ รุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีเลยทีเดียวนะครับ ท่านไหนนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้เลยนะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ